ป้าดำไปในเมืองมาได้ยังมาตอนนะ
เอียงเลยนะ ดำๆเลยนะ
แกงใส่ละไหม
สบายดีพี่น้อง
ไปฮอดละตีกลับหรือบ่ได้
เฮ้ยไม่เห็นมันเผาหรอกคือเห็นนี่แหละไปปล่อยให้มันน้ำเลือดมันมาเข้าช่องหัวนะ
หั่นน่ะได้ใส่มันเผา เออกินในห้อง กินนั่นแหละ ข้าวย่าง อ๋อ
ยังดีดมือ เออเนาะอุ้ยเขาลืมเพนน่ะ
ของนอกแหละนี่ สู้เอ้ยสู้ปฏิหางท้องกี่แคแลนอีก
ได้ของมึงกะดอกกระเจียวเลย
อือ
เออเหมือนดอกกระเจียว
สู้แล้วอะไรเวียกสู้น่ะ
ได้แล้ว
ขี้มูกย่อยอีก
น้ำลายเลย
โอ้ <laughs> ว้าป้าดำ มันอยากกินจนน้ำลายเหย
มัว
บักโน่
น้ำลายเลย อยากแล้ว
ทุกอย่างยังในนี้เอามักโมไปผ่ากินหน่อยหนึ่งแล้วพ่อ
อยู่ใช้ชูบ่เห็นไหม
ไปส่งทาง
โอ้ยคือเป็นจานนี่คือมันเผา
เบิ่แล้วมันหลับมะพร้าวนี่
เรื่องมันเหี่ย
โอ้ย
มันของ
อยากดิ
อันนี้แม่มาสุกินเนี่ย
ยังก็อยากเบิดบัด
เฮ้ยกระโดดเสา
โอ้ย มันก็จางจะแล้วนี่ค่ะ
เร็ว
เอามากินพี่ มานั่งกินอยู่ตูพูกูจะถ่ายคลิปนี่ ยูจะมากินเสียของซื่อๆ มาคุง
กระโดดกินมะม่วงแล้วกระโดดเลยอ่ะ
ขายของก็ดีเติบอู้เขาจะมาเก็บค่าแพง แม่เด้อสู
อยากกินมะม่วง
ยังใช่ของมูน่ะ
เนี่ยตะโนอยากกินแล้ว ตะโน
อ้าวรถน้องจะคันอันนี้สู เก็บไว้เมียงก่อน อะไรนะบ่สองสี่หก เอากระโตกมาผ่าดินี่สิกินน้ำมังโมนะ
โน่อยากตะโน
มึงบ่อยากบ่โน ไปเอาอัน กระโตกมา ภาษีเพิ่นพี่น้องมาเก็บเมืองใดนี้เนาะ เอาก็ขอเพิ่นกระโดดให้ ขอเสียสำเก่าบ่ได้บ่ขายของก็บ่ดี
ไม่ก็เดี๋ยว บ้านบ้านตก
เอานี่แหละ
หน่อไม้แฮมคืนจะกระแสมือได้ แม่บ่ไก่มาปอก
แต่มือแม่ยายมา
เข้ามาที่ไส มาแต่ผู้ อืม พาปะดำกินเนี่ย
ตะโนอยากมะม่วงจะน้ำลายเฮ้ยตะโนอยากมะม่วงจะน้ำลายเฮ้ย
เฮ็ดเฮ็ดชุดบ่
ลงนางลุมบากเวีย ว้าย สูนี่
เจ้าได้ใช่
มึงเอาเก่าเจ้าได้ซา
อืม
ใจกาโน <laughs> ผ่าอ่าดีๆแน่มันสิเป็นเสียงอย่างนั้นน่ะผ่าดีๆ
ว่าแหละบ่สุกครับ
เปิ้งเปิ้งชูนี่ขี่รถไปกะตบรถเฮ็ดหยัง
ไปให้รักค่อยๆเลยเจ้าเหมือนเนาะ
แล้วบางพูนขับรถรถจะแม่นอีหยังชิ้นเนาะเที่ยวแต่ตบรถ
ใครตบหาบ่ได้ตบ
เข้าแล้วตัว
พระดามาให้ก่อนเนี่ย ใช่เนี่ยหาเนี่ย ทางหลังจังน่ะ เอาอีน้อยนำบ่
ซื้อแล้วเนี่ยซื้อไว้แซ่บไปละแดง
เออเบิ่งสิจ้ะ โอ้ไปส่งแต่กลับมาแล้วบ่นี่
อืม
เขาเจ้าก็ขึ้นรถแล้วบ่
อืมแต่กวมไปหาส่งคือรถแล้วตำรวจก็จะให้ขึ้นมาเขาก็จะบ่อยไป
เอา อืม
ก็จะยันหลักคือรถคือ
เอออย่าขวมไปส่งอยู่พู
หมอจะขวางคือรถนั่นนี่แหละสวรรค์นี่ฮะแหละ
หาแล้วเขาได้สิหายขามไปนั่นนี่
ประตูก็ แสดงไปขวมไปเขาว่ามามามาก่อนสิปิดเขาว่า
อืม
อืม เขาเจ้ายันลอยขึ้นรถเลย
มันไปมันมาอย่างก็บัก
ไปเนี่ย
อืม
แล้วจะเที่ยวมาม่าสิยอดเตียงมาสั่น
เราเตียงไป
จัดการมันประดำ
เอาว่าเลยเที่ยงกูสิ
เก็บไปละขยะท่านี่นะ
อืม
พวยสบายก็ออกมากับบักวินบ่มื้อเช้าอันไผบ่นุแม่นบ่บักวิน
ย่างลงมาเออ
เก็บแล้วผัดมือ
ลุงไปใส่ใส่
หึ
ลุงบอยไปใส่
ลงพังยังวะ
ทางอื่นแล้วมันมาหอด
ไปส่งกับไฟเนี่ย
เออเสะเอื่อย
ยกแม่จังหน่อยน้องตื่นมาคิมเบ้อมึงเอ้ย
เอามาหอดแล้วแล้วแต่เรามาหอด
ฮะ อยู่เทิงนะเบิดนะ
ลุงเทศไปใส่ใส่เนี่ย
แม่
อืม
ก็เข้ามาเอาที่หลังอันไหนอันนี้เหรอ
ทำเครื่องเออเราลงมาแล้ว
ลุงเทศสักเครื่อง
ลงมา
น้อยจังอ่ะ
ไหนว่ามันน้อยนะเทน กินให้มันเบิดนะนะอย่าบอกอย่าอย่าอย่า
ปากใหญ่กระท้องนะ
อืม
ตายไงก็ท้อง
กูยังกินไก่ดำยังบ่อยากเบิดก็มันแซ่บนะ แต่กินเงินกูจะเดียวนั่นแหละ เอาเว้ย
ดีน้ำตก
เองยังเองต้มยังแซ่บกว่าน้ำซุป
อืมเข้าไปใช้ได้
ใส่ลุงอยู่ใส่ลุง
นอนพักหน่อย แล้วก็ซักผ้าแล้ว หวานอยู่ประดำไม่กินนะ
อันไหน
ผ่าเป็นเพียงนะ
โมนี่
อือ
ขั้นจิบหวานพยานอันขั้นผู้เจ้าผู้เจ้า
ตัว
ผู้เจ้าอัน ได้ยินก็จะจะมักโม่ไข่หวานนี่นะก็สิว่า
บ่ พาเป็นเพียง
เหี้ย
อืมเขาจะมาเอาเองบ่เคยทางน่ะ
มานะมานะ ฮะ
รอคุณมาเอาเขามาเอาเอง
เขาบอกว่าเอา
ไปส่งเขา
เดี๋ยว
ลูกหน้า
น้องเขาไปเอา
หน้าตัวเต็มเขายังหายเอาไปคืนเนาะ
อืม หึ
หน้าตัวเต็มเขาหายไปคืนก็จะขึ้นหายเขา
เอาไว้กิน
เขาบอกหายเอาไว้ยันตัวบกครบเอาไปขึ้นเขาจะขึ้นเงินหาย
อ้าว
เจ้าหาตุ๊ก
อืม ก็คือมากเลยเงิน คืนจะตุกสิเอาคืนมาจะตุก
ทุกเปล่า
หรือเจ็ด กันเราให้ขาดไม่ได้
เขาเรียกว่าเอาทุกเปล่า
แล้วบินน่ะจะลงแล้วสาบินเห็นเยอะ
อืม พออีหลาดทิม
บินตาม แล้ว
มาโตทามว่าผมได้ติมเลย
ที่ไปซองเถื่อนะ
อืมสองครั้งมันไปเอาสองครั้งหน่อย
แล้วก็ไม้แบบนี้
เอาละ
ไหมเนาะ
พวกนี้มากกว่า
ไหมแล้วก็เอามาทำกัน พร้อมกันแต่ละเมื่อครับ
ยานของบครบเด้ ยานทางความหาบินพอจะได้เก็บเงินรอบสองนะประดำ
แต่จริงเขาใจกูเถื่อได้ไปเอาน้ำแกงเลย
อืม จ่าย พออีหลาดมามาจ่ายเงินเลยฉัน
มือมือ
มือไปเอาตอนนั้นก็
พอยลานมือไปเอาตะบันพอยลานจ่าย
อืม
ต่อมาน่ะจิ้งจ่าย
ตอนเช้าน่ะเธอ
อืม ตอนแรกมือล่าสุดนี่เองอีกจ่าย ไปพันหนึ่ง พันหนึ่ง
ตอนเช้าที่ชิ้นไปรับยานะเธอเอาใหายเด้
ห้าร้อย
เดี๋ยวกันไปเอาอีกทั้งน่ะเฮาเอาเงินให้จีนไป
แล้วพอยลานไปเอากระเยื่อมันจ่าย
เดี๋ยวบินของเขาก็เอาอะไรได้เลย ไปยืนให้เขาให้เขาเบิ้ง
เขาเจ้าก็มีวินอยู่ที่นั่นเขาเจ้าก็ได้
ต้องเข้าใจแล้ว
เขาอยากจะได้
โจทย์ให้ได้หักยานเขาอยากถามบินนำเฮา
แต่น้ำคะแต่น้ำแข็งน่ะบ่แม่นเกือบเบิดเกือบห้าพันว่ะ
อัน
หมอนั้นมันเปื่อยเลยมันแดะ
สิบสอบยังบ่เต็มเนาะ
กินอันนี้โลนู่น
ตอนแรกอันมือพออีหลาไปซื้อเฮากับไห้ซินไปซื้ออีกนะฮะ
อืม
ห้องยายพ่อยายแม่มาผัด น้ำแข็งก็มีพวกหมอลำเรื่องก็มาหอด
ตัวจะไปเอาหน่อย
ไปเลี้ยว
ละ
เออไปเอาหน่อยเลาะเลย
มืองานและมืองานตอนแรกน่ะ
ตอนแรก
ยังไงพอเวลาไปอีกพันหนึ่งมันทอนมาเองร้อยกว่าบาทพันหนึ่ง
ชินไปเอาหานบ่าวคงนะสองเทื่อมืองาน ไปรอบแรกนะหาสอบ
เบิดตั้งแต่มือห่อกระต้มไม่น่าดำหกสอบนะอีกไปเอาเงินจะดอมนะ
โอ้ มันฮอดเรียโลเฮ้ย
ตักน้ำกระตุกเขาน่ะเปื้อนน้ำเห็ดกินกับกิน
หน้ากระตุกใหญ่นะเออเปิ้นน้ำเฮาให้กินน่ะนะนะ
เออ แล้วก็กินเอก
อ้าวสองทางกิโลยังบ่ได้
ฮะ
เต็มอันหม้อน่ะประดำ
โอ้ย
ว่าแม่นว่าย่านหมูกินน้ำขวดแป้งน้อยเลยมันบ่เย็นนะย่านหมูบ่กินก็เลยใส่กระติกบีบกินโลดมันจะง่าย
เออ ไม่ว่าพาก็เอาน้ำแข็งใส่เหยือกว่าแหละเอาน้ำใส่ให้ดิ
อืม อืมแล้วกินง่าย
อืมความว่าบัดนี้
อืม
จากทงของภายในเลยค่ะอยู่ในในเนี่ยเขาเก็บกับพี่เมียน
เออทงกระตากระตาน้อยนางวะ
บ่ทุ่งน้อยๆ
นี่เขาบอกป้าดำเอ้ยอย่าลืมเด้อยาเมานี่
ทงน้อยบ่
ลงมาหมื้อเช้านี่หอยตอนแล่น
อ้าวเต้ก็เห็นทงยอยาห่ออยู่เต้ก็เดี๋ยวแต่ว่าโตเอาขึ้นไปให้ห้าม
เดี๋ยว
อันบอกในดองน่ะได้ว่าอันให้เคยละว่างๆจะให้อันเคยละอันตัดให้เด้อว่าอันแกงคูนน่ะ มันสิว่างบ่เราแต่มันอามาว่ายังว่ามาพังมาลำลึกได้บ่ได้มาเผาของบุญ
อืม
พ่อก็ได้มาเผาของบุญแล้วแล้วก็หัวเลยหญ่าไอ้ก่อนเฮ้ย
เผาของบุญบ่นอนยังยายอยู่เนาะพี่
อืม
ก็ว่ายังยายแล้วจังหวะ
อืม
อัน
แต่ว่ามีอัน
แม่ลุงกี้อยู่ในแล้วอยู่ในประจำนะ
เนาะ
จะงองอเสียนะบ่ดำ
อืมจังว่าอันมีอันมีโจรอันหลักเงินน่ะ
อืม
โพดโพเนาะงานใดงานนั้น
โจรก็บ่แม่นผู้ใหญ่ดอก โจรก็โจรเด็กน้อย
<laughs> จนกระจอกเลยค่ะ
โยนกระจอก เฮ้ยตวน หั่นหนังมากินเล่นนะนะเฮ้ย
นั่งนี่ค่ะ
เอาตอนน้อยๆมากิน
มึงสิเมื่ออยู่นี่น่ะ
เออ
บ่
หั่นน้อยๆมากินนะ
มึงสิเมื่ออยู่
มึงมาสารางวัล โอ้ มึงยังบ่ฮู้มันตัวมึง
ติดตัวแล้ววะ
เขาตัวสีใสหัวโตอีกบ่เฮ้ยไปส่งคารถเอื้อยเท่าไหร่นะ
กูบ่ได้มีส่งว่าบ่ได้กูยังสิบ่รอดไป
เดี๋ยวได้เขาได้ข่าวข่าวอยู่เลย
มันเอาไปไหนได้ปะดัง มาผ่าพันพาอะไรเลย
บักเวียโอ้ยลูกอีเน่ามึงเอ้ยลูกอีห่าอีแหล่เอ้ย
ไอ้ห่างกู ไอ้ห่างว่าในเด้ออาเด้อบักตาลนู่นซั่น
มันเป็นลูกอีหาอีแหละ
อาบักตาลมาเองเฮ้ยว่าเราก็พา
ลูกเบาเอิก
ลูกอีแหล่อันนี้น้องอีเตี้ย
บักตาลนี่ไปดำ ดำพาบักตาลนี่ไปกินเฮ้ยในเจเฮือน
ข้างว่าลูกอัน ลูกสาวแหล่บ่
ลูก เออลูกอีแหล่อันนี้น้องอีเตี้ย
อืม
แม่มันตามมาบ้านเหมือนดิ
แม่ตาย
แม่มันตามมาบ้านแม่มันน่ะ แม่นติเหละเมื่อวานนี่ หรือไป บ่ไปมาตามมึงนะเวียเมื่อวานแม่มึงติ ก็แม่มันเหละน่ะ
แมงไม่นะเฮือนนี่
มันมันไว้ยังบ่มีอันเดียวนะบ่เนี่ยบ่โอ้ย
จีตวนถาหับรางวัลไปซะ เอียง บัดหลังพะเวาะแหละ เขาไปในกะตีกันอ้ายเลยตี
บ่ใคร บ่ใครบ่ลิดโอ้ย เหมือนคนเตียงบ่
กูเตียงเขาก็บ่ได้ห้ามนะเหมือน เขาพากันรถไทยแก
ไทยเนี่ยก็เอารถไทยไปในปลายนะหกว่า
จุดเดินตอนเอามายังว่าเขาอันพากันหาม